สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้กินตามมี่ Channel สิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ ให้เบิ่งเนาะจ้ะ แบบที่เคยสัญญากันไว้นี่จ้ะหน่อไม้ที่เราไปหามามื้อนี้ต้มจืดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้เราสิใส่อิหยังแหน่เนาะค่ะมาเบิ่ง นี่จ้ะมีผักมีต้นหอม มีผักอีตูจ้ะมีลูกโดด ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้ะ เครื่องเนาะจ้ะเราก็มีนี่จ้ะข้าวเบื่อ ข้าวเหนียวแช่น้ำมาจ้ะให้มันอ่อนแล้วก็ตำใส่กับพริก เราปรุงรสเลยจ้ะ ปรุงรสน้ำปลา ปลาแดก ชูรสจ้ะ เบิดเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยบ่แซ่บจ้ะ น้ำตาลเนาะจ้ะ เราใส่น้ำตาลตัดหน่อยหนึ่ง เพื่อประหยัดชูรส <laughs> นี่จ้ะหมู หมูสามชั้นของเราเนาะ ใส่ลงไปเลย จ้ะ มันนี้ก็น้ำยานางจ้ะ น้ำยานางก็ใส่ไป คลุกคลิกไม่ต้องใส่เยอะ นี่จ้ะ คน ให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ คนให้เข้ากัน มื้อนี้อันบ่ได้ใส่หมูหลายจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้เราหลายแล้ว เราสิเน้นหน่อไม้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ตะไคร้ใส่ลงไป เพิ่มความหอม ใบมะกรูดจ้ะ ฉีกลงไป เพิ่มความหอมละมุน
ใส่ยัง
นี่จ้ะ คนให้เข้ากันเลย คือเราสิหมกใส่ใบตองนั่นล่ะจ้ะ นี่เฮ็ดกินง่ายๆ คนเข้ากันแล้วเราก็เปิดไฟจ้ะ เปิดไฟ นี่ รอให้เดือด เราคนนะจ๊ะ พอหม้อเดือดแล้วเราก็ค่อยๆคนจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีข้าวเบื่อเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิติดหม้อ รอให้เพิ่นเดือดจ้ะ แป๊บเดียวก็เดือดแล้ว นี่จ้ะ หม้อเดือดแล้ว คนไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะติดหม้อ หม้อเดือดแล้วเราใส่ นี่จ้ะ ลูกโดด เคี่ยวไปจนว่าน้ำแห้งเลยจ้ะ นี่จ้ะ คนได้ที่แล้วเราใส่ต้นหอมจ้ะ ต้นหอม คนไปเรื่อยๆจ้ะ ต้นหอมเพิ่นแฮ่งสุกแห้งแฮ่งหวานจ้ะ สุกแล้วนี่ผักอีตูจ้ะใบแมงลัก สุดท้าย นี่จ้ะ หอม นี่คนเพิ่นเข้ากันแบบนี้จ้ะ เพิ่นก็สิแคน คนๆแคนๆค่ะแบบนี้ละจ้ะ นี่ เสร็จแล้ว นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูจ้ะใครมักหมูบ่มีมันก็ใส่ หมูธรรมดาเนาะจ้ะ ถ้าใครมักหมูสามชั้นก็ใส่หมูสามชั้นจ้าแล้วเลยจ้า สวัสดีจ้า มากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวเที่ยงเนาะ หมกหน่อไม้จ้ะหมกหม้อหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น หน่อไม้ที่ไปหามามื้อเช้าน่ะจ้ะมีผัก ใบชะพูผักอีเลิศจ้ะใบใหญ่ใหญ่เบิ่งนี่ มะเขือ ถั่วพูจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียว นึ่งใหม่ๆเลยจ้ะนี่ติ๊บหนึ่ง มากินข้าวนำกันจ้า หิวข้าวหาลูกโดดก่อน ลูกโดดใส่ไปหลายอยู่เด้ ลูกโดดลูกโดดอยู่ไหนลูกโดด อืมหมกหน่อไม้หอมหอมจ้ะ บ่เห็น ดึงกล้องกันแหละ อืม นัว มาแล้วจ้ากินข้าวนำกันจ้า หอมกินกับหมกหน่อไม้ก็ได้อะกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บจ้า หน่อไม้สดๆ แซ่บจ้าอืม เรียกลูกโดด ลูกโดดลูกโดด อืม หอม มาด้วยจ้ากินข้าวนำกัน แซ่บ อืม มื้อนี้ไปหาหน่อไม้จ้า ไปพ้อหน่อไม้หน่อบักใหญ่ ดีใจว่าซั่น มันหากินยากว่าจ้ะอยู่ กรุงเทพ หม้องที่แรมพักนี่จ้ะอยู่ถนนกิ่งแก้วเด้อจ้ะสมุทรปราการ ถนนกิ่งแก้วซอยสามสิบเจ็ด จ้ะ มองไปหาก็บ่มีหลายออกจ้ะ หน่อไม้อยู่นำข้างคลอง มีสามกอ มีสามกอที่หา อยู่ประจำ ตอนแรกมีสองจ้ะมื้อนี้ล่ะไปหม้องใหม่ ไปกอใหม่อีกกอหนึ่งอยู่คนละทาง ลองไปเบิ่ง เห็นอีกกอหนึ่งจ้ะ ใหญ่นอนใหญ่ น้องเพิ่นว่ายังบ่หิว ถ้ากินข้าวแลง ถ้ากินหมูกระทะจ้ะ เพิ่นสิพากันกินหมูกระทะมื้อแลง อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆหมกหน่อไม้นัวๆ นี่จ้ะ ลูกโดดเนี่ย หอม หอมหอม อืม แซ่บจ้ะ สูตรนี้ล่ะ อยู่กรุงเทพ หาใบตองยากว่าจ้ะ หมกใส่หม้อ หอมคือกัน แซ่บคือกันจ้ะ อืม ข้าวเหนียว หนึ่งฮ้อนๆ อืม แซ่บจ้ะ ปั่นใหญ่ๆคุณ สาสวนเลย อืมหกตัว แซ่บ อืม ใบมะกรูด ใบมะกรูดหอมๆ วันตะไคร้ ยำให้กันเลยจ้ะ หอม ข้าวติดมือ แซ่บจ้า มาเด้อกินข้าวนำกัน ลูกโดด โดดตามรอบแล้ว อืม แซ่บ เผ็ด เหงื่อแตก อืม ได้ลูกโดดมากบักหลาย เบิ่งคำเขาจ้ะ แบบ สะใจดีจ้ะ อืมมันก็เหลือลูกสุดท้าย ออกหูหินหินเลย แซ่บจ้ะ แซ่บไปดี คำสุดท้ายจ้ะ อืม อืมข้าวเหนียว บกเลย จ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้ำเนยด้วยจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องจ้ะ สวัสดีจ้า